ข้าวเปลี่ยนทุกปี แล้วก็สอง แล้วเฮาเฮ็ด บัดเฮาไปขายให้พ่อค้าคนกลางนี่ เฮาก็ได้หน่อย สมมุติว่า
อือหือ
เขาซื้อ 14 บาทนี่ จั่งเฮาเฮ็ดพันธุ์ข้าวให้เพิ่นนี่ เพิ่นสิซื้อ 18 บาท หรือ 20 บาท
อือหือ
หรือถ้าเฮาเฮ็ดอิหยังล่ะ ถ้าเฮาไปอิหยังก็พ่อ ถ้าเฮาเฮ็ดอันใดก่อนเฮ้ย บรรจุเองนี่เพิ่นก็ให้อีกเป็น 22 บาทต่อกิโล แล้วก็เพิ่นก็บ่ได้หักบ่ได้ถอยจังซี้แหมจ้า เหตุและผลที่เฮ็ดนี่
ครับ เราเห็นว่าเป็นตัวตั้งตัวตีนำ
จ้า
ในการชวนพี่ชวนน้องชวนหมู่ชวนพวกเข้าร่วมกิจกรรม
เออ ก็ชวนเพิ่นว่าเฮาเฮ็ดนี่ หนึ่ง เฮาก็บ่ได้เสียเปรียบพ่อค้าคนกลาง พ่อค้าคนกลางไหนเขาสิหักของเฮา
ครับ
อันนี้เพิ่นบ่ได้หัก เพิ่นสมมุติว่าเฮาได้ 100 กิโล เพิ่นก็จ่ายตาม 100 กิโล เพิ่นบ่ได้ถอยจังซี้
ครับ จ้า ครับ
เหตุและผลที่อยากเลยอยากเฮ็ดให้เพิ่น เพิ่นเลยว่า
ครับ
อยากเป็นนาดำก็เลยดำเอา
ครับ
จ้า
แต่ว่าก็ต้องมีการ
ก็ต้องดูแล
ดูแลแล้วก็
บ่แม่นว่าบ่ดูแลที่สิปล่อยธรรมชาติบ่ได้ เพราะว่าเฮาเฮ็ด บัดนี้เขาเจ้าเอาไปขยายพันธุ์ สมมุติว่าเขามาจากของหมู่บ้านโคกสว่างจังซี้เขาผสมจังซั่นจังซี้
ครับ
เพิ่นก็
เสียชื่อเสียงเฮา
เสียเฮาจังซี้นะจ้า
โอเค ขอบคุณมากครับ